สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมัสุผู้สุคนนะครับมือนี้นะครับช่องนิเตอร์อินชาแนลสิพาเข้าสวนตัด บักทุเรียนนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับ โอ้ นี่นะครับคนน้ำผ้านะครับเสียคิงนะครับ เพิ่นก็มีสวนทุเรียนคือกันตัดมือใดบอกเด้อ
ครับผมวันจันทร์ครับวันจันทร์
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูนเซลสาเลย พูน โอ้โห นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาเจอทีมเดิมอีกแล้ว นี่นะครับเจ๊แหม่มคนสวยเราเนี่ยอยู่นี่สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ
เอาคนสวยๆ
นี่เฮียหมูสวัสดีครับ
ไอ้หัวงอกๆอย่าเอาไปลง
นี่นะครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพ่อกันอีกแล้ว วันเวลาแป๊บเดียวเหมือนฝันนะครับปีหนึ่งแล้วครับ
สวัสดี
นี่นะครับ
สวัสดีพี่น้องนินเอ็น Channel
ครับผม
เจอกันเหมือนเดิม แต่ตาเทิดปีหน้านะ มาเจอกันแน่
เจอกันแน่เจอกันแน่กับเจ๊แหม่มเนี่ยเจอกันแน่
เจ๊แหม่มไปตัดได้130 ต้นนี่
<laughs> นะครับ
ปีนี้เพิ่งออกนิดหน่อย
พ่อแม่พี่น้องปุ๊บเพิ่นหลับแล้วครับนี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับเขาได้ลงมาแล้วนะครับนี่ โอ้ นี่ลูกหลานบ้านเฮานะครับมาซอยกันนะครับ มีหลายทีมนะครับอยู่นี่นั่นเขาก็จะเอาขึ้นซาเล้งยังสี่นะครับ ไปนะครับ ครับสวัสดีครับ
พัฒนาปีที่แล้วยังรับอยู่ข้างล่างเลย
โอ้โห
ปีนี้ขึ้นแล้ว
นี่ ปีนี้ขึ้นข้างบนแล้วครับปีที่แล้วนี่เขาอยู่ข้างล่างนะครับเขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆคล้ายๆแค่ขายมุงนะครับที่แรกก็ขายมุงก่อนไปไปมากๆก็ปล่อยเงินกู้นะครับ
เด็กบ้านเด็กบ้านอันนี้
นี่วันข้างหน้าเขาก็จะรับเหมาแทน เจ๊หมูแล้วเจ๊หมูก็จะอยู่กับลงอย่างเดียวไม่ต้องออกมา เจ๊แหม่ม ต้องขอโทษขออภัยนะครับ นี่นะครับทีมเดิมนะครับสวัสดีครับ
มาช่วย
สวัสดีครับ
นี่นะครับรูปหล่อประจำทีมงาน
นี่ถ้าผมมี
ไอเฮียหมูกับเจ๊แหม่มนะครับ
ถ้าตาเทิด
เดี๋ยวพี่น้องเบิงเด้อบาทนี่เขาจะเฮ็ดจังไหน
เออ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
นะ
นี่ปุ๊บโอ้โห กล้องจะ โอ้โห งวดที่แล้วนี่เห็นเขานับทุเรียนอยู่ครับวันนี้เรามาชมฝีมือการรับทุเรียนของเขา ว่าจะ เด็ดขนาดไหนนี่นะครับ
ต้องเป็นให้หมด
นู่นนะครับ
ถ่ายคนหล่อเลยค่ะคนหล่ออยู่บนต้น
นี่นะครับ
เช็คหน้าดูเลยพองผมยูทูบอ่ะ
โอ้โห สูบบุหรี่ยังตัดได้เฉยอยู่
ปีนี้มันก็ยังอยู่ยังไม่ไปไหนค่ะ
ครับ
บอกด้วยยัง
นี่
ผมไม่ไปไหน
นะครับทีมงานเขายังหนาเดิมๆอยู่แสดงว่าลูกพี่ดีนะครับเท่าแก่ดีนะครับลูกน้องยังไม่เปลี่ยนหน้าเลยเนี่ย
เจ๊เป็นแม่พระ เปรียบเสมือนแม่พระเลยครับ
นั่น เอาเงินเดือนไป20 เท่าเลยวันเนี้ย นี่นะครับโชว์หน่อยดิโชว์กล้องหน่อยดิ
นี่ครับ
โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหน่วยกับงามนะครับคนก็รอนะครับผู้รับก็สวยนะครับ บาทนี่ละ นั่นเฮ้ยนะครับ
คนนี้ก็ตีลังการรับได้นะครับ
เนี่ยคนนี้ตีราคารับได้เลยชื่อน้องอะไรเนี่ย
น้องเอครับ
น้องอีท
เสมียนใหม่เสมียนใหม่
อ๋อเสมียนคนเก่าไปไหนแล้วอ่ะ
เป็นคนเก่าไปงานศพ
นะครับ
อันนี้สุก
เขาสิพาให้ถ้าเฮา ชิมหรือให้ชมนะครับ
อันนี้ขอ เจ้าของสวนแล้ว บอกด้วยว่าขอเจ้าของสวนที่เขาลง YouTube
อ๋อ ถ้าไม่ขอเขาก็ไม่ว่าหรอกแถวนี้น่ะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำกันเด้อบัดนี้ ลาบปากพวกท่าเฮาอีกแล้ว เจ๊เขาก็ลุ้นอยู่ว่าใช้ได้ไหมเนี่ย ถ้าไม่ดีเขาจะไม่ซื้อนะครับ <laughs> แล้วครับพ่อแม่พี่น้องเขามาลุ้นน้ำกันอู้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้สุกในปิง
นี่แหละ
กินก่อน
โอ้ยต้องชิมโชว์ท่านผู้ชมหน่อยนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาจะชิมเขาจะกินให้เบิ่งนะครับ เพื่อการันตีว่าของบ้านเรามีคุณภาพ ลองดูลองดู
ทำมือด้วย
นี่ แสดงว่าอร่อยจริง
อร่อยจริงครับผม
นี่นะครับของศรีสะเกษบ้านเฮ้านะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาแจกกันทั่วๆเดี๋ยวหาว่าไม่อร่อยจริง
หวาน
หวาน
นู้นไปตรงนู้นเลยยูทูบเบอร์
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับ คนเก่าหน้าเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ ตรงข้อเรือมาบมาบนะครับพ่อแม่พี่น้อง ปีที่แล้วนี่ไม่มีสร้อยใส่อยู่กับเจ๊แหม่มแป๊บเดียวมีสร้อยใส่แล้ว ยิ่งกว่าโซ่อีกนะเนี่ย
ว้าวอยู่นานครับ
<laughs> ถ้าไม่งั้นหน้าเดิมๆคงไม่เหลือแล้วใช่ไหม นู่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน้าตางามๆเขาก็อยู่พุ่นเนาะครับ
ยิ้มด้วยดิกล้องน่ะเขายูทูบน่ะ
นี่นะครับ ต้องเป็นมือเซียนนะครับคันธรรมดากับบอแนะนำให้ตัดเองนะครับ พออยู่นี่เป็นเจ้าของสวนก็ไม่ตัดเอง เพราะว่าไม่เซียนนะครับ นี่แหละอ่อนหรือแก่เนี่ยเป็นเพราะคนเนี้ย นี่นะครับ รับปุ๊บรับปุ๊บ นี่นะครับ ปุ๊บ นี่นะครับอันเจแมมนี่ก็เขียวเขียวนะครับเบิ่งที่ล่ะ มายืนคุ้มเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง กลัวไม่ได้คุณภาพให้ลูกค้าเนี่ย นะครับเขาก็จะเอาขึ้นซาเล้งยังซี่นะครับ แหมนะครับพ่อแม่พี่น้องเขาได้ยังซี่ก็จะทยอยเอาไปร่วมอยู่บ้านเนาะครับ นี่นะครับ นี่เสียสาม สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นจะไหนมือนี่ ชุกละฮุกบ่
ครับ เพิ่นเหนือมาเพิ่นตัดหลายครับ
บ่
ต้องบอกด้วยรอคอยทีมงานนี้
พอใจบ่
ก็รอ
ปีนี้
พอใจครับ รอคอยทีมงานนี้ครับเขาตัดดีตัดเกลี้ยง
เพราะว่าไอ้เฮา ซื้อขายกันประจำเนาะกับทีมเจแมมกับ
ครับ เจแหม่ม
เฮียหมูนี่เนาะ
เฮียหมูครับ
อยากฝากอีหยังถึงพ่อแม่พี่น้องทั่วๆไปเนี่ย
ครับปีหน้าหรือปีใดๆถ้าเกิดว่าอยากตัดอยากเหมาให้ทีมงานเจแมมกับเฮียหมูกับ
แล้วก็เฮียปู
เฮียปูครับติดต่อมาได้ครับ
โอเคนะครับ
เพิ่นตัดเกลี้ยงตัดดีครับ
ก็โอเคนะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ นี่นะครับ
ตัดดี100%ครับ
นี่นะครับ นี่นะครับอ้าวชิมชิมชิม
มีกระสอบ กระสอบ อูมามิ
เป็นยังไง
อร่อยครับผม
นี่นะครับ
งานจะนับ
อ้าว ยายภาษากับแม่ก็บ้านเวะนี่ ต้องลองชิมเบิ่งเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อการันตี แกะให้หน่อยดิ โอ้โหเนี่ยได้แล้วได้แล้วนี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อการันตี มัน แซ่บของเขานะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของบ้านผมมันสิละ มันเป็นเกรด
เกรดส่งจีนครับ
อ๋อนะครับ
เกรดส่งนอกครับ
สิเป็นเบอร์งามนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
เกรดส่งต่างประเทศครับ
ออกนอกนะครับ
ออกนอกครับออกนอกครับ ไซส์สวยๆก่อนครับ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับคึกคักนะครับ มือนี่นะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเขาก็เสียมาอย่างซี่นะครับ นี่นะครับ ที่มาซอยๆกันนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็สิมีสวนกันเหมือนทุกคนนะครับแต่ว่ามาซอยพี่ซอยน้องนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่นะครับลูกหลานบ้านท่าเฮานะครับ มาซอยกันนะครับ เวลา มีการตัดสวนเขาเฮาก็สิไปซอยเขานะครับพ่อแม่พี่น้อง ปุ๊บ ตามไม่ทันเลย นะครับปึ๊บ 3 ปีนี่ได้หลายกว่าปีที่แล้วเนาะ
ครับหลายคน
หน่วยก็งามกว่าเนาะ
ครับ
นี่นะครับปีที่แล้วเฮาทายยังบ่งามเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องปีนี้งามกว่าปีที่แล้วนะครับพ่อใหญ่เตี้ยสวัสดีครับพ่อใหญ่ นี่เนาะครับ อุ้ยจังไหนต้นสิบ่เอิ้นกันเนาะครับ
ก็ลืม
โอ้ เอ้ยนัดกันไว้ยากดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ นี่แล้วครับอีกผู้หนึ่งนะครับมีแต่ลูกแต่หลานบ้านเฮานี่แหละครับซอยกันนะครับ สวนเพิ่นก็มีนะครับมีเป็นเจ้าของสวนหมดทุกคนแหละครับอยู่นี่นั่นมาซอยกันมือนี้ครับอีกผู้หนึ่งนะครับเสียคิงนะครับนี่เพิ่นก็มีเจ้าของเพิ่นก็เป็นเจ้าของสวนคือกันเพิ่นมาซอยพี่น้องนะครับ อยู่นี่ มีไอ้สวนเป็นของเจ้าของหมดทุกคนนะครับ มีแต่หน่วยงามๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
เอาสูงอยู่ห่วย
ข้างหลังมาท่าน
พูดนะครับพ่อแม่พี่น้อง พูดเอ้ยเดา สวัสดีครับเอ้ย
สวัสดีจ้า
นี่นะครับพูดเจ้าของเล่าพูดแม่ใหญ่หนูนะครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้า
พูดนะครับหนาซื้อตาบาทนะครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยมันสิคนสิได้เงินเนาะ
<laughs> มันต้องจังสี่ได้ไหม นานๆที่ได้เจอรอยยิ้มของชาวเกษตรกรนะครับพ่อแม่พี่น้อง สวนนี่ก็อยู่ติดกันนี่แหละครับไปไกลบ่ได้เพราะท่านมีค่าน้ำมันรถนะครับ
สั่งเลยเนาะ ว่าสั่งอยู่ แล้วก็
ผลนะครับเอ้ยคอนผลเพิ่นก็มีสวนของเพิ่นตัดมือได้ล่ะเอ้ย
บ่รู้มือ
ยังบ่ทันหูมือแล้วครับมีแต่เจ้าของสวนทุเรียนได้ครับมานี่ ร่วมฮอดอันคนไทยนี่แหละครับ แต่ว่าหักมาของเขาก่อน
คนไทยขายเบิดหรือบ่
ยังครับ มากินของหมูมันเหมือนก่อน <laughs>
อ๋อที่เราพวกแกมาเบิดแล้ว มันรู้ว่า